ให้กำลังใจฉันด้วยนะคะฉันกำลังจะเขียนคิ้ว แต่ละวันกว่าจะได้นอนนั่งอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชม แล้วก็ตอบคอมเมนต์จนนิ้วล็อก ไม่รู้จะตอบทางไหนก่อน มีอยู่ 4 ช่องทางฝากไปติดตามด้วย ทั้ง YT ทั้ง TT IG แล้วก็ FB ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะ แต่ก็ลงคลิปอันเดียวกันนั่นแหละ ตอนนี้ข่อยก็สู้ชีวิตคือกันตื่นมาเบิ่งเจ้า เออ คู่นะคะทุกคนข่อยก็สู้ชีวิตคือกันข่อยเขียนคิ้วก่อนข่อยบ่เห็นหุงได้นี่ ได้บ่สูงคงบ่เห็นหุงสักครู่นะคะ เขียนคิ้วไม่เท่ากัน คนที่เห็นฉันในคลิปน่ะ มันเป็นคอนเทนต์เด้ตัวจริงฉันสวยมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอาความสวยออกมาใช้ หลายคนก็เพิ่งมาเจอกันนะคะ ช่วงนี้จะพยายามออกอีเวนต์เยอะๆ จะได้พบปะพี่น้องประชาชน ทำคลิปตลกๆบ้าง มีเงินกินข้าวบ้าง ฝากสนับสนุนกันด้วยนะคะ คือตู่แต่ว่า เขียนคิ้วตี 4ตามยถากรรม ไปพิษณุโลกทุกคน มันบินกี่ชั่วโมงอะจากกรุงเทพไปเฮ้ยเขียนคิ้วฟุ้งมาก หมายถึงกล้องฉันเนี่ยฟุ้งมาก ต่ายคิ้วพี่เท่ากันไหม เห็นแค่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มองไม่เห็น มองไม่เห็นเหมือนกันอะนึกว่าชินจังจอมแก่น <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะเป็นสายฝอ ทำไมสายฝอคนอื่นเขาไม่เป็นอย่างนี้อะสู พยายามเป็นสายฝอแล้วนะ แต่ต่ายเหมือนชินจังเลย
อาจจะเหมือนมิซาเอะ
ไม่เหมือนชินจังแต่เหมือนมิสเอะ เดี๋ยวกลับมาพาไปทำฟันหน่อยนะ ฟันห่างมาก ช่างมันเถอะมันเดี๋ยวขึ้นเครื่องมันก็คงลบออกเองแหละ ตี 4:52บ่เห็นเด้อบ่เห็นหุงเด้อ โอ้ยขนตาก็เลยจะสองเส้น ขนมาเยอะมาก ยาดมยาลมยาหม่อง นี่คืออุปกรณ์ฝึกอานาปานสติของเรานะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางตา